สวัสดีครับนี่ผม Jameindy นะครับวันนี้ในช่วงอัปเดตข่าวสารเกมมือถือใหม่นั่นเองเกมมือถือที่เราอัปเดตกันในวันนี้น่าจะเป็นเกมที่หลายคนเฝ้ารอคอยนะครับเกมนี้มีชื่อว่า Warzone Mobile หรือว่าชื่อเต็มก็คือ Call of Duty Warzone Mobile นั่นเองคุณผู้ชมครับนะตอนนี้ก็มีการเคลื่อนไหวแล้วนั่นเองนะหรือใครอยากจะเล่นก่อนนะครับก็สามารถไปเล่นกันได้เลยทั้ง Android แล้วก็ iOS ใน Store ออสเตรเลียนั่นเองคุณผู้ชมครับก็สามารถเล่นกันได้แล้วนั่นเองเนาะแต่ขั้นตอนการเข้าเกมก็อาจจะยุ่งยากนิดนึงนะทีนี้นะครับเรากลับมาที่ Call of Duty Warzone Mobile นะครับณตอนนี้มีการเคลื่อนไหวจากทาง Warzone Mobile Thailand แล้วนั่นเองคุณผู้ชมครับหลังจากที่เขาเปิดเพจมาน่าจะประมาณเกือบปีได้นะครับก็จะมีการเคลื่อนไหวแล้วนะครับว่าเพจไทยเปิดแล้วนั่นเองคุณผู้ชมครับเดี๋ยวจะขึ้นรูปให้ดูนะว่าณตอนนี้ก็มีการเคลื่อนไหวแล้วคิดว่าน่าจะใกล้เปิดประเทศไทยเร็วๆนี้แล้วนั่นเองคุณผู้ชมครับส่วนกำหนดเดิมที่จะเปิดให้บริการก็คือในช่วงฤดูใบไม้ผลิ สองพันยี่สิบสี่ นั่นเองคุณผู้ชมครับแต่ณตอนนี้นะครับผมถ้าดูในส่วนของตัว App Store นะครับทาง iOS เนาะก็จะมีการคาดการไว้ว่าจะเปิดภายในวันที่ สามสิบ เมษายน สองห้าสองสี่ นะครับก็คือ สองพันยี่สิบสี่ นั่นเองคุณผู้ชมครับ สามสิบ เมษายน สองพันยี่สิบสี่ แต่ก็จะมีข่าวลืออีกข่าวหนึ่งนะครับผมนอกเหนือจากที่มันเป็น Official นะเขาว่าจะมีการเปิดให้บริการแบบ Worldwide นะครับก็คือวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนานะครับก็คือเดือนหน้าอันนี้จะเป็นข่าวลือนะบอกย้ำกันอีกรอบนึงนะครับ ยี่สิบเอ็ด มีนา สองพันยี่สิบสี่ เป็นข่าวลือที่เขาคาดการไว้ว่าตัวเกมอาจจะเปิด Worldwide เร็วๆนี้อะไรประมาณนี้นะแต่ผมคิดว่าอาจจะเปิดประมาณช่วงปลายเมษาก็ได้นะในความคิดผมนะแต่ต้องรอดูกันอีกทีนึงนะครับอาจจะมีความเคลื่อนไหวที่แบบรวดเร็วขึ้นมาก็ได้นะครับเดี๋ยวถ้ามีข่าวสารเพิ่มเติมเกี่ยวกับตัว Warzone Mobile ก็จะมาอัปเดตให้ท่านผู้ชมได้ชมกันเช่นเดิมนะครับสำหรับใครที่สนใจอยากจะเล่นก่อนนะครับก็ไปเล่นที่ Store ออสเตรเลียทั้ง Android แล้วก็ iOS ได้เลยนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ